ถาม
ใช่
ตาเฮ็ดบางลงไปจ้ะ ได้เฮ็ดสามได้
พันน่ะอันนี้บางบางมันวาง มันขายมันเป็นก้อน
มันเป็นการ มันเป็นการเขา มันมันตีแข็งมันอยู่
ไม้ไผ่ก็ไม้ไผ่แบบนี้บ่จ้ะ
เหลือมันไปบ้านเขาเนี่ย
ให้นำ
ไปบ้านเขาก็ขึ้นไปตัดเอาตัดเอาสมมติ ไอ้ตัดเป็นท่อน เขาสิสานกระโหลกอยู่โยจักฟ้อง ตัดนั่นน่ะตัวนั่นตัวทั้งทั้งขางมันน่ะ ตัวทั้งเงาน่ะทั้งนอนทั้ง ทั้งนอนทั้งบนน้ำ
ที่ผมไปใต้เอานะ
สารขึ้นมาตัวนี้ตั้งเป็นเที่ยงกันกับตัวนั้น ทั้งขางมันตัวขางมันกับตัวทั้งทั้งทั้งเงามันขึ้นเนี่ยมันเที่ยงกันเลย กายมันต่อกันหรอกเขาเกิดมันจัดสองทีละ
ฐานฐานฐานไล่ไล่ไล่หยัง
เพื่อ
ฐานเล่าด้วย
ไล่
ฐานฐานไล่หยัง
เพื่อ
สารไล่หยังจ้ะ
มันไม่ความ
ไล่
แม่ของเป็นแบบไหนจ้ะ
ไล่ของ
ไม่ความไม่ความทุกไข่เฮ็ดเพื่อปาก
เอออย่าว่าไล่สองไล่สามไล่สองไล่
หรือไล่สองหรือไล่สาม
สี่เหมือนกันนะอย่าว่าไล่สองเลย
สารไล่สาม
เออ
เออสารไล่สาม
มันเป็นเรื่องอะไรเขาก่อน
ฐานไล่สามไล่
ไล่สาม
นะ
ไล่สามหรือไล่สามน่ะ
เนี่ยฐานไล่สามคนสามคนสาม
รวมสามงอสามน่ะ รวมสามงอ
อ๋อแล้วก็
เราจะทำ
สาม
เนี่ยไล่สามคนสามเนี่ยมันเป็นไล่สาม
ได้สันติจ้ะ
แล้วจับเยี่ยงเยี่ยงเยี่ยงต่อกัน เดี๋ยว เนาะ สารสารเป็นแท่นเป็นแท่นเนาะ ที่จังว่าของในพิมพ์ ของในพิมพ์เลยก่อน มันก็จับถึงแห่ถึงแห่ผมไปนั่งสารเนี่ยครับ สารมันบิดไม้บิดพิมพ์มันแล้วก็ออกมาสารข้างนอก สารข้างในมันปวดขาปวดเอวมันจ้อ
ขายได้อะไรเท่าไหร่จ้ะ
อันนั้นสามร้อย
สามร้อย
มีคนมารับเรือไปขายเลย
คนมารับว่าท่านคนเลยเนี่ย คนมาตั้งไว้มันจำไว้
จ้ะ
หลายชุดหรอก
สารสารต้านอันกะโหลกจ้ะ
อันนี้กระโหลกจะเป็นหลายแนวอยู่กระตาผู้ชังกระตาไข่กันหลายคน ผู้ทุกที่
ถ้าคนถามไปเลย
ฐานของ
ไม่พ่อต้อง
ใช่ไฟป่า
ไม่ต้อง
ผู้ที่ต้องการนั้นก็ได้
อะไรก็เอาเป็นรูปเอาไหมใช่รูป
การอุ้มลูกไหนก็ได้อุ้มลูกเล็กน้อยนอน
เปใช่ใช่รูป
แล้วก็ใส่ตั้งดีจ้ะ
เออเดี๋ยวจานคุ้มจาน จานคุ้มทางไกล มันจะมีผู้สั่ง
เอาให้เอาอยู่ เอาที่ทำอยู่ ครบสามนาทีหรือยัง ใกล้แล้ว
สองก็ได้รูปนึง ให้ที่มันตาทับอยู่ในสอง
ดูยังอยู่
ไปไทย ใช่ใช่เลยมาอธิบายว่า
ถามถามเรื่องลูกอ่าเราเรียนแค่นี้เร บ่ได้ยิน
เออแล้ววิธีการทำเราก็มอง
เอาไปย่างไปที่วิธีการทำนะกับว่า
มองมอง
ถ้าเราจะลูกไปได้
จ้า
เสียงหรอก
อืม โอ้ มันจะเหยียบของจ้ะ
แล้วว่าเห็น กระโหลก
เราก็มองกันที่เราถ่ายมองมันกระดูกกระโหลกเรียบเรียบร้อย
แล้วก็ที่ นี่เด้งนี่เด้
กระโหลกเรียบร้อยมันสิแก้หยาทั่วไปแก้ก้อนโถจะล่างได้ได้หาโลก
นี่นี่เอาเอาเลย เอาเลย พ่อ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 สารแล้วมันก็เป็นอันเป็นกับสารกะโหลกกันเนาะแล้วเฮาก็ไก่เฮ็ดกะโหลกแล้วเดี๋ยวคือแบบใช่จะเป็นได้เหยียบมีด
นี่เออนี่ก็ลูกลูกกระโหลกนี่แล้ว เนี่ย
ขึ้นมันจะน่า ตรง
กะโหลก มันนั่งเนี่ย
นี่นี่
ตามถาม
พูดใส่ไปเมื่อ
กะโหลก
กะโหลก
อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ
กะโหลกกะโหลก
เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ
โลก
แอบแอบ
ไปไปรดน้ำ
แล้วไปแกะย่างให้งัวไว้เดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวมาตาตัวกันเนาะเนาะ
ไป
บอกว่ามันจะเป็นสิ่งเลยไม่ต้องตัดต่อ
คือมีขาได้ก่อน ไม่โอ้เด็กหน่อยมาเขากล่อง
ไป
นี่นี่เฮ้ยเป็นนั้น
ถ้ามันขับแอวมันไม่ได้ว่า
เพราะว่า ว่ามาเก่า
ว่าเราจ้องมันดูนะ
ที่ติดกัน
ทำเล็บไปแล้ว
ใส่เวลาจังมือจ้า